ผมได้พูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าตัวเปลี่ยนเกม สินค้า Made in China เคยถูกมองว่าด้อยคุณภาพ จนถูกเปรียบเปรยว่าเป็นของก๊อปเซินเจิ้นปัจจุบันก้าวล้ำ จีนกลับกลายเป็นผู้ส่งออกรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของโลก จนสามารถนำกลับไปตีตลาดในโลกตะวันตกได้อย่างน่าทึ่ง จีนได้ประกาศอิสรภาพทางเทคโนโลยีอย่างแท้จริง จริงๆ แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ สี่ ของประเทศจีน ส่วนยุโรปนั้นช็อกกันทั้งทวีปเลยฮะ ไม่เคยคาดคิดว่า รถยนต์จีนจะตีตลาดได้ เพราะว่ายุโรปนั้นเป็นเมืองหลวงแห่งยานยนต์กำลังจะสั่นคลอน อีกไม่เกิน ห้า ปีหรือ สิบ ปี ท่านผู้ชมจะเริ่มเห็นการล่มสลายของอุตสาหกรรมต่างๆ ในประเทศอเมริกา เป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าทำอเมริกาถึงอิจฉาริษยาจีนและต้องกระทำทุกวิถีทาง แม้กระทั่งยั่วยุให้เกิดสงคราม และนั่นคือวิถีทางสุดท้ายเชื่อผมสิอเมริกาจะยั่วยุให้เกิดสงคราม เพื่อระงับการเจริญเติบโตของจีน